กำลังหาตึกแถวดีๆ ใกล้ MRT บางพลัดและเทสโก้โลตัสที่ใช้ได้ทั้งอยู่อาศัยและทำธุรกิจอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีอาคารพาณิชย์รีโนเวทใหม่ทั้งหลังมาฝากกันครับ นี่คืออาคารพาณิชย์สูง 4 ชั้นครึ่ง รวมดาดฟ้าบนที่ดิน 20.4 ตารางวา ภายในกว้างขวาง สามารถจอดรถได้ 2 คัน ฝั่งหน้าบ้านและหลังบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ หน้ากว้างมากกว่า 4 เมตร จะอยู่เองก็สบาย หรือปรับเป็นโฮมออฟฟิศสำนักงานหรือปล่อยเช่าก็ได้หมด ตัวอาคารตั้งอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ 68 แยก 2 ห่างจากถนนใหญ่แค่ 100 เมตรเท่านั้น เดินทางสะดวกมาก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางพลัด รอบๆ ยังมีทั้งโรงพยาบาลยันฮี ห้างตั้งฮั่วเส็ง และแหล่งชุมชนที่คึกคักตลอดทั้งวัน ทำเลนี้ถือว่าศักยภาพสูงมาก เหมาะกับนักลงทุนที่มองหาทรัพย์ปล่อยเช่า เจ้าของกิจการ SME หรือแม้แต่สตาร์ทอัพที่อยากได้ออฟฟิศใกล้รถไฟฟ้า แถมอยู่กลางชุมชนที่มีความต้องการสูง
สนใจนัดชมบ้าน โปรดติดต่อเรา บริษัท Acute Realty Partner จำกัด เพื่อนคู่คิดที่คุณวางใจ